สวัสดีครับร้านอวยพรพระเครื่องครับวันนี้มีวัตถุมงคลดีๆมาแนะนำเช่นเคยครับ เป็นสมเด็จปรกโพธิ์นะครับผมของสมเด็จพระญาณสังวรนะครับ อดีตพระสังฆราชนะครับองค์ที่19หรือพระนามของท่านปัจจุบันก็คือนะครับสมเด็จพระสังฆราช นะครับวัชริยานสังวรนะครับผม ของวัดบวรนิเวศนะครับแห่งวัดบวรนิเวศ องค์นี้ นะครับสร้างในปีพ.ศ. 2534 ปัจจุบันพ.ศ. 2565 องค์นี้ผ่านเวลามาแล้ว31 ปีนะครับผม ข้างบนก็เป็นนะครับ พระนามท่านนะยสสญาณสังวรนะครับผม สมเด็จพระสังฆราชนะครับองค์ที่19เนี่ยสมเด็จพระญาณสังวรนะครับ พ่อแม่ครูอาจารย์หลายท่านเชื่อนะครับว่าท่านเป็นพระอรหันต์นะครับ พระเกศาพระโลหิตธาตุท่านก็กลายเป็นพระธาตุนะครับพระโลหิตกลายเป็นพระธาตุนะครับแล้วก็ท่านก็เคย เพ่งกสิณดับไฟได้ด้วยนะครับวัดไฟที่ไว้วัดไหม้ ชาวบ้านแถวหมู่บ้านแถววัดบวรนิเวศนะครับผมท่านก็เป็นพระศักดิ์สิทธิ์องค์นี้มาพร้อมกล่องเดิมๆ นะครับ2534นะครับถ้าลูกค้าท่านใดนะครับสนใจติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องนะครับโทร 0969540808 หรือ 0814203001 ยังไงฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแล้วท่านจะไม่พลาด ทุกรายการวัตถุมงคลดีๆจากร้านอวยพรพระเครื่องขอบคุณครับสวัสดีครับ